แอบดู
เหมือนพี่เห็น
นี่นะครับ เวลาเราพับเนี่ยเราก็ต้องพับจากด้านข้างเห็นไหมเราพับจากด้านข้างเสร็จปุ๊บเราก็พับนี้ปั๊บนี่เสร็จเห็นไหมง่ายนิดเดียวเอง
เอ๊ทำอะไรกันอยู่จับได้นะ
จับ
แจกขนมจีบหรือจ๊ะ
นี่
เอ๊ทำอะไรอยู่เนี่ย
เอ๊ะ เหมือนขนมจีบเหรอ พับ
อ๋อ
พับกองพับกอง
โธ
เดี๋ยวนี้คนดีคน่ดี หล่ออย่างเดียวไม่ได้แล้วนะต้องเป็นคนดีด้วยนะเนี่ย
อ่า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  ใช่ป่ะต้องเป็นคนดีด้วยนะน้อง
นี่มันพับง่ายๆนะ
โห
นี่เวลาเราพับเราพับง่ายๆเลยนะครับเวลาเราพับนี่นี่ไม่ไม่เราต้องพับอย่างนี้ก่อน
พับยังไงนะพับนิ้วนี้ก่อนมะ แล้วพับอย่างนี้ แล้วพับอย่างนี้ใช่ไหม
นี่ใช่นี่ใช่ถูกแล้วก็พับ
แล้วพับอย่างนี้ แล้วก็อ้าอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ใช่ไหมอื
ท้ายปั๊บเสร็จถูก
ม
อ่าอย่างเงี้ยแหละ
อื
เฮ้ย
มเฮ้ย สาธิตพับ
พับอะไรนี่คือกล่อง ที่เราใช้กันเรียบร้อยแล้วเราก็คือแค่พับแล้วก็ส่งไปทางโครงการหลังคาเขียว
อ๋ออ่า ใช่ไหมจ๊ะ
ของเราใช่
อืมใช่ไหม <laughs> ต่อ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  ตั้งใจพับแล้วจ้ะตั้งใจพับแล้วจ้ะพี่หลุยจ๋า
อ่ะอ่ะพับ <laughs> อ่ะพับเรียบร้อยแล้ว
อ่าสาธิต
เนี่ยของเรานี่ก็คือพับง่ายๆใช่แค่นี้เองเรียบร้อย
อ๋อก็คือไม่ไม่ก็คือแค่นี้ใช่ไหม เอาเอาตรงนี้เข้าอย่างนี้
ใช่
แล้วแล้วอ๋อแล้วข้างหลังเสียบเข้าตรงไหน
อ่ะ อ่ะเท่าตรงนี้
อ๋อ
อ่า
เห็นไหม
แค่นั้นเรียบร้อย
ง่ายมากเลยครับ
สำหรับใครนะครับที่อยากจะได้สาระนะครับว่ากล่องของเราเนี่ยจะแปรรูปหรือว่าจะรีไซเคิล
ใช่รีไซเคิล
มาเป็นแผ่นหลังคาอย่างไรนะครับก็ไปดูกันได้นะครับที่ Facebook ของเรานะครับของโครงการหลังคาเขียวครับ
ตรงไหนตรงไหน ตรงไหนล่ะ
มันเห็นไหมมันดิจิตอลมันขึ้นที่หลัง
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับเจอกันนะครับ
ไม่เอาแล้ว
<laughs> ไปไหน